เพื่อนผมเล่าให้ฟังว่า ที่ริมน้ำโขง มีเด็กสาวคนนึงชื่อสาวจิน เธอเรียนชั้นม หก ในโรงเรียนมัธยมแถวนี้ เธอทั้งน่ารัก ทั้งสวย และอัธยาศัยดี เธอขายตัวที่ริมน้ำโขง ค่าตัวครั้งละ สามร้อยถึงห้าร้อย บาท แต่ผมยังไม่เคยเห็นหน้าเขาสักครั้งเลยครับ
อ้าย อ้ายหาอิหยัง มีหยังให้ช่วยบ่ ลงมานั่งคุยนำกันก่อนก็ได้ ตรงนี้
เอ้า มานั่งเฮ็ดอิหยังอยู่นี่ผู้เดียวนี่
ก็มานั่งรับลมเย็นเย็นไปจั่งซั้นล่ะ
บ่ร้อนแดดติ
หือ มันก็ลมเย็นดี
อืม บ้า บ้านอยู่แถวนี้บ่
อยู่แถวแถวนี้แหละ
อืม
เราไปเบิ่งสวนผักตรงนั้นบ่
ไปอยู่บ่ มันร้อนแดดเดะ
ไปเบิ่งโลด เขาเจ้าปลูกผักไว้งามงามเดะ เนี่ยอยู่ตรงนี้ ไปเบิ่งบ่
อืม ไป
<sighs> เนี่ย เดี๋ยวเดือนหน้าเขาเจ้าก็เอาผักมาลงละ
แล้วปลูกผักใส่สารเคมีอยู่บ่นี่
ก็ใส่ล่ะเนาะ แต่กี้ก็บ่ได้ใส่ดอก แต่ว่าพอเขาเจ้าดูดทรายออกแล้ว ดินมันบ่คือเก่าแหม มันก็เลยต้องได้ใส่
แล้วหาปลานำอยู่บ่นี่ เขาเจ้าคือว่าปลาแม่น้ำโขงมันหลาย
แต่ก่อนแถวเนี่ยมันเคยมีปลาบึกเดะ
ปลาหมึก
ปลาบึก
อ๋อ
ฝั่งพู้นเขาเฮ็ดเขื่อน ระดับน้ำมันบ่ปกติมั้ง เลยวางไข่บ่ได้
ไข่หยัง
ไข่ปลา
อ๋อ แล้วบ้านอยู่ใกล้แม่น้ำโขงเคยเห็นปลาบึกอยู่บ่
หือ บ่เคยเห็น
เอ้า ถ้าอยากเห็นก็ไปส่องเบิ่งกระจกหั้นเดะ
บ่แม่นดอก
บ่แม่นจั่งใด คือ
ของแฮ่งคือกว่าเราอีก
ว้าย เจ้าของแฮ่งคือกว่าเขา
บ่เชื่อดอก เรา โตเคยเห็นบ่ เอ้า โตเคยเห็นบ่
เคยเห็น
บ่เชื่อ เราบ่เชื่อ เขาจะเมือแล้วเด้อ
เรามีหยังจะถาม
เธอจะถามอิหยัง
โตแม่นสาวจินอยู่บ่
เขากลับก่อนเด้อ
เราจะมาหาใหม่เด้อ
ตั้งแต่วันนั้นผมก็ไม่เคยเจอเธออีกเลย แล้วเรื่องราวของสาวจินก็เลือนหายไปกับสายน้ำ
เรารู้จักกัน ที่ที่เดิมที่ฉันได้พบเธอ แม้มันจะไม่นาน แต่ก็มีความสุขเหลือเกิน อาจจะผิวเผินแต่ก็เกินบรรยาย เหตุผลย่อมสำคัญกว่าความสัมพันธ์ และตัวฉัน ต้องเลือกเอง ความสัมพันธ์ของเราเหมือนหนึ่งสายน้ำ ที่มันไม่ย้อนกลับมาที่เดิม แต่ยัง